สวัสดีครับแฟนๆ MiTH ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับสินค้าจากทาง MSI อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผ่านมาฮะเราเคยรีวิวเป็นคอมแบบเขาเรียกว่าอะไรคอมที่มันมาเป็นเซตเลยนะครับจอกับตัวคอมพิวเตอร์จากทาง MSI นะที่เป็นรุ่น Codex นะครับและรวมไปถึงตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น MSI เช่นกันนะครับครั้งนี้เรายังอยู่กับ line product ของทาง MSI นะครับก็คือคอมประกอบนั่นเองนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือคอม DIY หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่นี่คือคอมประกอบที่เราสามารถเลือกเคสได้เองนี่ฮะกรอบด้านนอก เราสามารถเลือก CPU Mainboard การ์ดจอตัว Liquid Cooling ระบายความร้อนต่างๆนะครับผมทุกอย่างประกอบเป็นหนึ่งเครื่องที่สามารถเล่นเกมได้ และทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องนี้คือ MSI ครับและทั้งหมดทั้งมวลภายในนี้นะครับก็คือเป็นคอมพิวเตอร์จากทาง MSI ครับไปดูดีกว่าฮะ และนี่ฮะท่านผู้ชมครับพระเอกของเรานะครับผมอยู่ที่ทางซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับตัวนี้ฮะเริ่มต้นด้วยตัวเคสที่มีขนาดที่แบบว่าคือมันเป็น mid tower นะครับแต่ว่าจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม
กับชื่อรุ่นว่า MSI MAG VAMPIRIC 010X นะครับตัวนี้
ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นตรงที่ว่าเขาจะเจาะลายผลึกด้านหน้านะครับมีไฟ LED ด้วยนะครับซึ่งมันจะวิ่งเป็นสีรุ้งมาเลยนะครับตัวนี้เริ่มมีโลโก้ MSI แบบชัดเจนมากๆตัวนี้เท่โคตรๆท่านผู้ชมครับจะสามารถดูด intake นะครับผมลมด้านหน้าเข้าไปจากด้านข้างนะครับและด้านล่างด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะเอาลมเย็นเข้าไปผ่านความร้อนด้านในแล้วออกมาจากด้านนอกนะครับที่เป็นผ่านด้านบนนะครับจะมีรูระบายอากาศด้านหน้าเข้าซ้ายขวานะครับและด้านล่างนะครับออกด้านบนออกด้านหลังนี่คือ Airflow ของทางตัว Vampiric ตัวนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะตัว CPU ตัวนี้นะครับเลือกมาเป็นตัว i7 นะครับผม Generation ที่ 11 นะครับเป็น Generation ที่เป็น 11700K นะครับตัวนี้พอมีตัว K ขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมฮะมันสามารถปลดล็อกความเร็วได้นะครับปลดล็อกตัวคูณได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จับคู่กับ Mainboard ฮะที่เป็น MSI MEG Z490 UNIFY นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าหน้าตาเขาดูดุดันมากนะครับมากับโทนสีดำนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคจ่ายไฟที่ครบเครื่องนะครับพร้อมรองรับการ overclock ต่างๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบมีความซุกซนฮะ เปิดเรียกว่า XMP ต่างๆ overclock ต่างๆที่ตัว Mainboard เนี่ยเขามีไว้ให้เป็นโปรไฟล์และหรือ manual จูนทั้งเรื่องของระบบจ่ายไฟจูนตัวคูณเองนะรวมไปถึงความเร็วที่เราเซตได้นะครับตัวนี้ก็รองรับด้วยเช่นกันนะครับและถัดมาฮะเรียกว่า 3 สหายที่ต้องมาด้วยกัน CPU Mainboard และการ์ดจอนะครับการ์ดจอเนี่ยก็เป็น MSI ที่มีชื่อรุ่นว่า GeForce RTX 3060 Ti นะครับเป็นรุ่น Gaming X Trio นะครับต้องบอกว่า Trio ตัวนี้บ่งบอกถึงตัวพัดลมที่มี 3 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ละตัวจะทำงานในแต่ละช่วงที่แตกต่างกันซึ่งตัวการ์ดจอมีขนาดที่หนาและใหญ่มากซึ่งยังสามารถใช้งานในตัวเคสตัวนี้ได้ใน Vampiric 010 นะครับถัดมาท่านผู้ชมครับอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะคือเรื่องของตัว Liquid Cooling
จะมีชื่อรุ่นว่า MAG CORELIQUID 240R
เป็น Liquid Cooling 2 ตอนนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูฮะท่านผู้ชมครับ ตัว Mainboard ตัวนี้นะฮะ เจ้า Z490 UNIFY เนี่ยนะครับเขามีพอร์ตอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ และตั้งแต่ด้านบนลงมานะครับ ก็จะเป็นตัว Flash BIOS Button นะครับ ก็คือกดทีเดียวเนี่ย ตัว BIOS จะถูก Flash ทันทีนะครับรวมไปถึงตัว Clear CMOS นะ มี USB ปกติเนี่ยอยู่ที่ 2 พอร์ตนะครับ ที่เป็น USB Type A นะครับ มี Super Speed อีก 2 อันที่เป็นสีแดงนะครับผม รวมไปถึง Super Speed ที่เป็นสีฟ้าอีก 2 ตัวเช่นกันนะครับ เต็มระบบเลยนะฮะ เอาละครับ เราเข้ามาในเกม Valorant เกมแรกนะครับ ผมจะสังเกตตรงนี้ฮะ เราใช้เป็น MSI Afterburner นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาเอาไว้ใช้เช็คพวก frame rate ต่างๆ การทำงานของ CPU อุณหภูมิต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง Idle เนี่ยจะอยู่ประมาณ 30 ปลายๆ นี่คืออยู่ในเกม Valorant แล้วนะครับ จะอยู่ที่ 50 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นใน Deathmatch แล้วกันนะครับ จะได้เห็นว่าเฮ้ย ถ้าเขามีแบบตัวละครอื่นๆอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไง CPU วิ่งอยู่ที่ 5,000 เมกะเฮิรตซ์นะครับ หรือ 5 กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง ผมบอกเลยว่า frame rate จะอยู่ที่ 200 ต้นๆนะครับ แบบนี้นี่ สอดคล้องอ้าวยังไม่ให้ได้หันทางนี้ เอาง่ายคืออย่าไปดูผมเล่นเลยนะครับ ดูที่ frame rate ดีกว่า แม่ นั่งไม่ตรงทางนี้ผมบอกเลยนี่ฮะ สังเกตครับ frame rate ใน map Icebox นะครับ ก็อยู่ที่ 200 นะครับ น้อยลงไปที่สุดที่เห็นเนี่ยคืออยู่ประมาณ 180 กลางๆนะครับ ซึ่งมันเพียงพอ เพราะนี้คือ เล่นแบบภาพคือ 2K ด้วยนะครับ ก็คือ resolution เนี่ย 2,000 นะครับ 2,560 คูณ 1,440 นะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็น frame rate ของระดับ 2K นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอกลับมาเป็น 1080 ก็ไม่ค่อยต่างครับ นั่นหมายความว่าตัวเครื่องนี้รองรับไปถึง 2K ได้เลย ใครที่แบบมีจอ 27 นิ้ว 2K นะครับ frame rate ก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะฮะ วิ่งอยู่ประมาณ 180 จนถึง 230 ครับ อันนี้คือตัว Valorant นะครับ ลองสลับเกมมาเล่นที่ PUBG Battleground นะครับผม สุดยอดเกมเซิร์ฟเวอร์ที่ได้รับความนิยมแทบจะอันดับต้นๆของโลกตอนนี้นะครับ เราปรับอยู่ที่ 1080p นะครับ Full HD นะครับผม กราฟิกอยู่ที่ Ultra นะครับ ภาพก็จะสวยสมใจฮะ แต่ว่าถ้าเอาที่แบบคนเล่นแบบตึงๆเนี่ยเขาจะไม่เล่น Ultra กันนะครับ ก็จะเล่นแบบ very low หรือ low ในบางอย่าง แล้วก็ high ในบางอย่างนะครับ แต่นี้คือภาพ Ultra นะครับ เรียกได้ว่าสวยโคตรๆนะฮะ frame rate เนี่ยใน Miramar นะ โดดไปถึงเกือบ 200 นะครับ นี่ภาพกว้างๆเป็นไง เฟรมไม่ drop เลยนะครับ เฟรมไม่ drop เลย ผมว่า Miramar เนี่ยค่อนข้างจะพิสูจน์ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนแบบเครื่องเล่น Erangel ได้ Sanhok ได้ แต่พอเป็น Miramar แล้วจะกระตุกนะครับ แต่ว่าเครื่องสเปคนี้ฮะ i7 นะครับผม generation ที่ 11 นะครับ การ์ดจอ RTX 3060 Ti นะ จาก MSI นะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอเลยจริงๆ อยู่บนเครื่องบินเนี่ยประมาณนี่ครับ ถ้ามองจากหางเครื่องบินก็ 180 มองจากบนลงล่างไปก็รวมๆ 200 นะครับ เดี๋ยวผมโหม่งลงไป ที่ Los Leones เลย และที่สำคัญท่านผู้ชมครับในเรื่องของอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิของ CPU เนี่ยสังเกตได้นะครับว่าเขาวิ่งอยู่ที่ประมาณ 50 ต้นๆ ไปจนถึง 57 เท่านั้นเอง นะครับ อันนี้คือ core หลักก็คือ core ที่ 1 เลยนะครับ ในขณะที่ CPU นี่วิ่งอยู่เกือบ5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเด้งอยู่ประมาณ 58 60 นะครับ core อื่นๆที่ผมเช็คดูเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป นี่ลงมาที่ Los Leones นะครับ ภาพ Ultra frame rate ลงมาเหลือประมาณสัก100นะครับ เก็บปืนมาก่อน frame rate ตอนลงถึงพื้นครับ ก็ประมาณสัก100ต้นๆจนถึง 150 นะครับ เฮ้ย เรามีแขกไม่ได้รับเชิญนะผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับ ให้ดู frame rate คร่าวๆแล้วรวมไปถึงอุณหภูมิของ CPU นะครับ คือตัวการ์ดจอเนี่ยนะครับ Gaming X Trio นะครับ เล่นเกมเนี่ยอยู่ในเกือบจะระดับ Full Load นะครับ ก็อยู่ที่ 60 66 นะฮะ ส่วน CPU จะอยู่ที่ประมาณสัก 55จนถึง 61 นี่คืออุณหภูมิที่เกิดขึ้นกับระบบเครื่องตรงนี้ ซึ่งผมเอามือไปสัมผัสอยู่ที่เครื่องเนี่ยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าแทบไม่มีความรู้สึกว่ามันร้อนหรือว่าอะไรเลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ present นะครับว่าเจ้า MSI คอมประกอบชุดนี้นะครับ DIY ชุดนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์นะครับผมทุกๆ รูปแบบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาละท่านผู้ชมครับ เรายังคงอยู่กับ Resolution 1080p Full HD นะครับ แล้วก็ตัวภาพนะครับรอบนี้เราจะลองปรับแบบ Professional นะครับผมหรือว่า Pro Player ที่เขาใช้กันนะครับ ก็คือ Texture เนี่ย ทุกอย่างจะเป็น Very Low หมดนะครับ เริ่มต้นที่ Very Low แล้วก็ Texture อยู่ประมาณ Medium High อ่ะ Texture High นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็น Very Low นะอ่ะปรับลดเราอยากสัก Low แล้วกัน แล้วก็ View Distance Medium อันนี้คือ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเคยถามมานะครับ Pro Player จะปรับประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า หลังจากที่เมื่อกี้เราได้แชมป์กันไปนะฮะ เกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ มาดูกัน <laughs> เรามาอยู่ในหน้ารอนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ Starber นะครับ กับผู้เล่นที่เยอะๆเลยตรงนี้ frame rate จะอยู่ที่ประมาณสัก 150 นะครับ อันนี้คือเป็น very low นะครับ บวกกับ texture high นะครับ setup ที่ Pro Player ใช้กัน ทั้งตอน stream แล้วก็ตอนแข่งนะฮะเพราะว่า texture high เนี่ยมันจะได้เรื่องของ texture ปืนต่างๆ ที่สวยงามด้วยนะครับ skin ต่างๆนะ ส่วนอื่นๆเนี่ยที่ผมปรับเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของพวกแสงเงานะครับ แล้วก็ภาพที่มันไม่แตกมากเกินไปนะครับ กับ view distance ก็คือระยะมองเห็นนะครับ อยู่บนเครื่องบินก็มา 200 ปลายๆเหมือนกันนะครับโพชิงกิไปคนจริงนะครับผม อันนี้เล่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ สังเกตดูนะ CPU กับการ์ดจอเนี่ยยังคงอุณหภูมิที่ เท่าเดิมเลยครับ ก็คือ 60 นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่า เย็นๆเฉียบๆเหมือนกัน ห้องนี้เป็นห้องแอร์นะครับ เปิดอุณหภูมิแอร์อยู่ที่ประมาณสัก 24 องศานะครับ แล้วก็เป็นห้องสตูดิโอของเรานะ ไม่ได้แบบ ความเย็นของแอร์ไม่ได้เจาะเข้าไปที่เครื่องเท่าไหร่โพชิงกิฮะ frame rate 100 ครับ ไม่ได้รู้สึกถึงความสั่นหรือกระตุกนะฮะ 100 ก็เพียงพอต่อการที่จะ วิวดูฮะไม่รู้สึกเป็นหนึ่งปาร์ตี้นะครับ อ๋อ2แล้วฮะ3แล้วฮะ เยอะแล้วฮะตรงนี้ ลงมาถึงเมืองนะครับเท้าถึงพื้น130เข้าบ้านหลังแรกนะครับนี่อยู่ในบ้านนี่คือถือว่าอุ๊ยโอ้โห SLR ท่านผู้ชม ไม่รู้จะได้อยู่ใช้หรือเปล่า ปีนฮะ นี่ครับวิ่งในโพจิงกินะครับที่มีประมาณ 2-3 ตี้นะครับก็ frame rate อยู่ประมาณสัก100ต้นๆนะครับ คุณว่าผมจะได้ยิงไหมฮะท่านผู้ชม มังกรเอ้ยเอ้ย ยิงลมชมวิว ไป ประมาณนี้ <laughs> แหม โอ้โหผมบอกเลยว่าของจริงครับคือเรียกได้ว่าปรับแบบไหนก็สามารถเล่นได้อย่างเพียงพอเลยครับกับสเปคนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเต็มระบบนะท่านผู้ชมครับอาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยสเปคแค่นี้มันก็ยังไม่สุดนี่แต่อย่าท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะการประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งมาเล่นเกมถ้าเราเลือกสเปคสุดกว่านี้มันก็จะดูเกินความจำเป็นไปนะครับ i7 Gen 11 RAM 16 GB นะครับการ์ดจอ RTX 3060 Ti ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ gaming ในปัจจุบันแบบแทบจะครบถ้วนทุกเกมนะฮะ PUBG ก็ได้ frame rate ที่ราบรื่นนะครับผมรองรับไปถึงระดับ 144 Hz 240 Hz นะครับผมที่จะรองรับได้และ Valorant ที่ได้ลองเล่นใหม่นะครับผมถือว่าเป็นการเล่นที่แบบว่าครบเครื่องแล้ว แล้วก็ลื่นมากๆแล้วนะครับนอกจากนั้นนะฮะใครที่จะไปเล่นเกมใหม่ๆอย่าง Battlefield 2042 หรืออะไรต่างๆมากมายนะครับผมในอนาคตผมเชื่อว่าสเปคเพียงแค่นี้ครับจะสามารถรองรับได้ในราคาที่ประหยัดงบประมาณไปได้พอสมควรนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับ MSI ที่เป็นระดับ DIY คอมประกอบตัวนี้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็ฝากกด subscribe ไว้แล้วกันนะครับในช่อง YouTube ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าตัวเลขกำลังจะแตะเข้าสู่ 150,000 subscribe แล้วเผื่อว่าถึงแล้วเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เล่นร่วมกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผม kiroz นะฮะ MSI ตัวนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะจากทางช่อง MiTH นะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ